เป็นอะไรหรือเปล่าไหมคะเสด็จพี่
กองทัพของพี่ จะพ่ายแพ้ต่อพระองค์ท่านกฤษดาแล้วน้องเอ๋ย
คุณพระช่วย ทำเช่นไรดีไหมคะ
กันสีลูกพ่อ พ่ออยากจะให้ลูกนั้น ใช้ความสวยความสาวให้เป็นประโยชน์ ผูกมัดรัดจิตใจพระองค์ท่านกฤษดาให้ใจอ่อนไม่ยึดเมืองเราทำได้ไหมลูก
ท่านพ่อ ลูกเป็นถึงลูกหลวงถ้าหากว่าเป็นลูกหลวงแล้วไม่เสียสละก็ไม่สมควรเป็นลูกหลวงลูกจะเสียสละเพื่อประเทศชาติแล้วก็บ้านเมืองนะพี่คะ
ขอบใจนะลูกเอ๋ยจัดสถานที่ต้อนรับ
องค์กฤษดาเสด็จแล้ว
หัวหน้าถ้าผมคันคอนะผมไอหน้าเวทีมันจะน่าเกลียดไหมนะ
เอาเป็นไรไปล่ะสปิริตเราไม่สบายเราก็แสดงลิเกได้
โอเคขอไอสักสองที
ได้
อ้าวไอ้เหี้ยกูไอแล้วมึงจะกระเด้า
ทะลึ่ง
ไอเวรไอที่กูกระเด้งที่มัน
ทำไมมึงเนี่ย
ต่อไปนี้ทุกคนต้องเรียกหนูว่าซอ
เพราะอะไรเรียกว่าซอ
หนูได้กับพี่แล้ว
โอ้โหทำเป็นคุยไอ้ยาว
ทำไม
มึงแค่ซ้อใหญ่
เออ
กูนี่ซ้อบิ๊กเลยแล้วเนี่ย
โอ้
ชื่อมาก่อนด้วย
โห ไอ้แต่
มึงนี่ตัดผมทรงเดียวกับเจรันหรือเปล่า
เขาเรียกว่าลองทรงลองทรง
ลองทรงยังไง
ลองทรงนี้ดูก่อนถ้าทรงนี้ไม่ดีเป็นทรงใหม่
เชื่อผมพี่ต้องไปทรงใหม่อย่าทรงนี้อีกเลยขอร้องเถอะ
ไอสัตว์ช่างเมามั้ง ชวนกูคุยไม่ลืมหูลืมตาไอ้หน้า
ไปตรวจดูแลความเรียบร้อยมีอะไรผิดสังเกตรีบรายงาน
อะไร เป็นยังไง
จะถือมาทำไม
อะไร
ไปได้เลยไป
เออ
เฮ้ย อะไร
เอามึงเรียกงี้ไม่ใช่เหรอ
วันตอนตูดปัดวัน
มึงตลกเล่นหน้าด้วย มึงสงสัยอะไรอ่ะ
เอ๊ะกองอะไรเอ่ย
เป็นไง
สงสัยแล้วกันนะครับว่ากองอะไร จะดูแต่ตาก็ไม่ได้เอามือลองแตะๆดู อะไรวะเอ๊ะกลิ่นทะแม่งทะแม่งสงสัย ลองอีกทีนะครับให้มั่นใจว่ามันอะไรกันแน่
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไม่เหยียบ
อะไรวะ
ขี้ ขี้ใครอ่ะอ๋อนี่เธอเรียกว่าขี้ใครขี้ใครนี่ละมั้งเนี่ย
ดีเป็นขี้หมา
ขี้หมาเนี่ย
เออ
เฮ้ยขี้ขี้หมาขี้หมามาดูใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าขี้หมาลองดูสิอ่ะ
โอ้โหเต็มมือเลยใช่
เออใช่เออถ้าไม่ทวงมาพิสูจน์ไม่รู้อ่ะใช่
มึงนี่ใช้กูตรงสี่ตรงห้าเดี๋ยวตกไปนู่นเลย
เอาเฮ้ยทุกคนหลบแล้วแล้วแล้ว
หลบไป
เฮ้ยไอ้หายแล้วมาเป็นฝูงเลยอะไร
อะไรวะ
มดแดงไฟ
เออมดแดงจะไปกลัวอะไรเหรอ
ยังไงจะเอาคืนหรือไง
ลม
มดแดงในสมเกาเลย
สำคัญ
สำคัญมึงไม่เกาให้
สำคัญยังไง
กัดแขนแขนบวมเลยกัดนิ้วนิ้วบวมถ้ากัดจะเคี้ยวใหญ่เท่าหัวไอ้โจ๊กเลย
ถูก ใช่ เออ ลึก
บวม
เข้าไปข้างใน
เฮ้ยอีปุ่มนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
กูว่าโบมาหายไปไหนละ
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
มีดกูเนี่ย
มันจะไปไว้ไหนล่ะ
มีดกูไปไหนนะ
หาอะไรจ๊ะ
มีดหายครับ
อยู่นี่จ้ะ
โอ้ยมาตั้ง
เอ้าเสด็จพ่อ
รูปร่างก็ดีไม่คิดว่าจะเป็นคนที่ขโมยขนาดนี้ นี่ตกไปท้องไอ้ไส้
เอามาฝากไว้อย่างเงี้ย
นิสัยเสีย
แผ่นดินของท่านเจริญหูเจริญตาดีบรรยากาศก็ดีแถมยังมีพัดลมไอน้ำให้เราอีกด้วย
ข้าพเจ้า